รวจลูกตำรวจตมลูกตำรวจสืบเนี่ย
อืม
ตอนตีสองเนี่ยมาอุ้มเขาไปกระทืบแล้วก็เอาเขาไปกดน้ำไปทิ้งนะตอนเนี้ย
อืม
ก็ปล่อยลุงออกมา
อืมศาลสั่งปล่อยแล้วอืม
เขาก็ตั้ง อ่าเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าคนนั้นน่ะรู้อยู่แล้วเปล่าว่าลูกตัวเองอ่ะฆ่า
อืมอืมอืม
แต่หาแพะให้มาลง
อืมอืมอืม
แล้วถามว่าตอนแรกทำไมไม่ไปหากล้องวงจรปิดก่อน
อืม
เก้าอี้หลังจากเกิดเรื่องถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดนี่ลุงติดยาวแล้วนะ
พอเพราะเมื่อวานเอ่อผมโทรไปพอทราบจากการผมก็โทรไปไปไล่เลยถ้าพระดาบจับกุมมันคดีก็ควบคุมตัวแล้วนะแต่ว่าประเด็นหลักคือเอ่อสิ่งที่สังคมตั้งคำถามคือเอ่อเป็นอย่างนี้โดยส่วนใหญ่นะแต่แต่เด็กพวกนี้มันหมดอนาคตละจบละนะชีวิตมันก็มีแต่เรือนจำแล้วนะเออนะครับนะแต่ว่าประเด็นสำคัญที่ผมจะทำให้ได้ก็คือว่าจะต้องเอาความจริงมาให้ได้นะว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเออไอ้มีตำรวจรู้เห็นเป็นใจไหมนะครับนะในส่วนนี้นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปดูเองนะเดี๋ยวบ่ายนี้เดี๋ยวลงไปเองเลยนะครับแต่สั่งลูกน้องไปทำงานแล้วนะอ่านะครับนะอ่านะโอเคกันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวใจเย็นนะได้ได้นั่นการแถลงข่าวหน่อยไหม
ก็เอายัง ครับ วันนี้นะครับพี่สาวนะครับของป้าบัวผันนะครับนะมาขอให้ผมช่วยนะครับนะตอนนี้เนี่ยเกรงว่าคดีเนี่ยจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่ามันมีอะไรที่มันแป่งๆอยู่ที่สระแก้วเนี่ยหลายเรื่องนะครับผมก็เลยวันนี้นะครับมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับกับ ท่านพลตำรวจเอกนะครับสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผบตรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชนเป็นเด็กนะครับแล้วก็ในส่วนของ ความเชื่อมั่นผมเชื่อมั่นท่านสุรเชษฐ์ท่านสุรเชษฐ์หักพานนะครับเพราะว่าท่านทำเคสกับผมมาเยอะแล้วท่านเนี่ยตรงไปตรงมานะครับผมเชื่อว่าถ้าเคสนี้เนี่ยมีตำรวจที่เกี่ยวข้องที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยหรือให้ลุงเปียกเนี่ย นะทำพล็อตเรื่องให้ลุงเปียกเนี่ยรับ หรือไม่เนี่ยเนี่ยผมเชื่อว่าความจริงก็จะปรากฏนะครับเพราะว่าตอนนี้มันน่าสงสัยนะครับหลังจากที่ลุงเปียกเนี่ยออกจากที่เรือนจำเนี่ยตอนนี้ ลุงหายไปเลย ไม่มีนักข่าวคนไหนที่จะติดต่อหรือติดติดตามลุงได้นะครับตอนนี้หายหมดเลยซึ่งก็ทำให้ตอนตอนนี้ทางครอบครัวเนี่ยเขารู้สึกเป็นห่วงและเขาก็ตั้งคำถามว่า ในตอนแรกเนี่ยที่ลุงรับสารภาพเนี่ยมีใคร บังคับหรือทำพล็อตเรื่องให้ลุงรับสารภาพหรือไม่เพราะอะไร เพราะเราลองย้อนกลับไปดีครับที่ลุงเปียกรับสารภาพบอกว่าเอาเก้าอี้ฟาดเนี่ย ลุงไม่อยู่ในเหตุการณ์นะ แล้วแล้วอยู่ดีลุงรู้ได้ไงอ่ะว่าพฤติกรรมของไอ้ผู้ก่อเหตุจริงๆเนี่ย มันเอาเก้าอี้ฟาดหรือ มันมีตำรวจหรือมีใครที่มันรู้อยู่แล้ว ว่าเรื่องราวก่อเหตุเนี่ยมันเป็นไปเป็นมาอย่างไร แต่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นลูกตำรวจหรือเปล่าหรือว่ามีลูกตำรวจเกี่ยวข้องหรือเปล่าเลยหาแพะเข้ามาอันนี้ตั้งคำถามนะครับ นะ ก็ต้องมาหาความจริงให้ได้นะเพราะว่าอย่างป้าบัวผันเนี่ย เสียชีวิตอย่างทรมาน และพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุโหดเหี้ยม ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดออกมาถ้าสื่อมวลชนทุกท่านไม่ช่วย ป่านนี้ผมเชื่อว่าลุงเปียกยังอยู่ในคุกเลย ถูกไหมครับเก้าอี้เนี่ยก็เพิ่งไปเอากันขึ้นมาไม่ใช่เหรอครับ นะผมว่าเรื่องนี้มันมีอะไรแปลงๆแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้ผมถามมีใครติดต่อท่านผู้กำกับสภ.อารันได้บ้าง ผมติดต่อไม่ได้นะไม่มีใครติดต่อได้เลยสำหรับทีมผมนะถ้ามีใครติดต่อได้บอกที แล้วผมถามแบบนี้ ความสบายใจความกระจ่างเนี่ย ญาติพี่น้องเขาสบายใจไหมอยู่ดีๆลุงหายอยู่ดีๆผู้กำกับหายเมื่อวานให้ทีมงานติดต่อไปทางท่านผู้การ นะส่วนตัวผมโทรนะทางท่านผู้การเนี่ยโทรไปหนึ่งครั้งรับครั้งเดียวหลังจากนั้นผมเมมเบอร์ผมมั้งไม่รับสายผมอีกเลย แต่ทีมงานให้ทีมงานคนอื่นเนี่ยโทรหา ไปสอบถามบอกอ้าวแล้วทำไมถึงไม่ปล่อยลุงออกมาล่ะ ทำไมให้ลุงอยู่ในนั้นล่ะ ก็บอกว่าอ๋อยังติดต่อผู้กำกับไม่ได้ท่านผู้การยังติดต่อผู้กำกับไม่ได้ แล้วทำไงกันล่ะครับแบบนี้ นะ ฝากผู้ใหญ่ อีกท่านหนึ่งประสานเข้าไป บอกว่าอ้าวแล้วทำไมลุงไม่ออกมาบอกอ๋อลุงป่วยลุงไม่อยากไปเจอใครลุงอยากพักอยู่ในโรงพักโรงพักก็เลยให้บริการดูแล ดูแลลุงแหมผมว่านี่เป็นมาตรฐานบรรทัดฐานใหม่นะอยู่ดีๆนี่ก็ดูแล อย่างดี แม่ผมอยากให้ดูแลประชาชนทุกคนแบบนี้นะครับ นะก็ วันนี้นะครับก็ต้องมารบกวนท่านครับนะท่านสุรเชษฐ์หักพานนะครับให้ช่วยหาความจริงแล้วก็คลี่คลายเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้สังคมสงสัย นะสงสัยในหลายประเด็นแล้วก็ส่วนตัวผมเอาตรงๆนะความรู้สึกผมผมทำงานมาเยอะผมรู้สึกว่าผมไม่เชื่อมั่น ที่นู่น นะเพราะดูมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างนะครับนะวันนี้ก็เลยมาขอให้ท่านช่วย
คุณการ คุณการมองว่าน่าจะมี
น่าตั้งข้อสงสัยครับอันนี้มันน่าตั้งข้อสงสัยเลยเพราะว่าเอาลุงไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วอยู่ดีลุงรู้ได้ไงว่าลุงต้องมาตอบว่าเอาเก้าอี้ฟาด หรือลุงเอออไปเองหรือวันนั้นลุงสติสัมปชัญญะไม่ครบเมาหรือเปล่าเราไม่รู้ไงต้องหาความจริงไงแต่ถามว่ามันประหลาดไหมล่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ลุงอยู่ไหนเนี่ยมันประหลาดไหมผู้กำกับหายไปไหนประหลาดไหม
แล้วคนที่เราสงสัยเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบอยู่ในราชการหรือว่าเป็นเป็นเป็นผู้รู้ยังไงคะพี่การสงสัยใครยังไง
นั่นไง มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดอะนะนะผมก็เชื่อว่าถ้าสมมุติมันมีคนรู้ก่อนว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้น นะ แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไอคนที่มันก่อเหตุมันเป็นคนใกล้ตัวเราอะหรือมันเป็นคนในครอบครัวเราหรือเปล่า ก็เลยอาจจะเฮ้ยต้องหาคนมาแทนหรือไม่ นี่อันนี้อันเนี้ยต้องต้องหาความจริงกันในเรื่องนี้เพราะมันน่าสงสัยจริงๆถูกไหมครับผมบอกไงถ้าสื่อไม่ได้กล้องในตอนนี้ลุงเปี๊ยกอยู่ไหนผมว่าลุงเปี๊ยกอยู่ในคุก
แสดงว่าตั้งแต่ลุงเปียกออกมาเนี่ยญาติของลุงเปียกเองก็ยังติดต่อลุงเปียกไม่ได้เลยไปรอที่หน้าเรือนจำไหมคะไปโรงพักหรือเปล่า
ตอน ตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าสื่อทุกคนเนี่ยไปตามหาทั้งโรงพักทั้งหน้าเรือนจำนะหาไม่เจอ นะครับแต่ตอนนี้ผมได้ข่าวมานะแต่ต้องรอการยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ลุงเนี่ยอยู่ในเซฟเฮาส์ที่หนึ่ง นะก็อยู่ในโรงแรมมาแหละซึ่งตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปส่งที่ญาติไปส่งญาติที่สุรินทร์ นะแต่ลุงไม่ได้ไปอยู่ในที่สุรินทร์นะตอนนี้นะครับนะเหมือนอยู่ในเซฟเฮาส์ที่หนึ่งในสระแก้วนะแล้วก็อาจได้ข่าวว่าอยู่กับญาติท่านหนึ่งแต่ต้อง recheck ว่าอยู่กับญาติหรือไม่นะครับ
อืมมีคนควบคุมดูแลมีคนคอยอารักขาไหมคะไอ้เซฟเฮาส์ที่ว่านี่
อ่าอันนี้ผมยังไม่เจอในตรงนั้นนะครับยังไม่ยังไม่ ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงแต่ถามว่าตอนนี้ลุงไปอยู่ตรงนั้นทำไมดีกว่าใครเอาลุงไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าและเหตุผลอะไรที่ต้องไปอยู่ตรงนั้นนะเพราะอะไร
เขากลัวลุงจะพูดอะไรหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิผมถามว่าปกติเนี่ยออกมาก็ อ่ะถ้าลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ออกมาก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติอ่ะแต่ผมถามว่าตอนนี้ลุงเป็นผู้ต้องหาเลย ทำไมยังต้องมีใครไปดูแลไปคุมตัวเขาอยู่หรือเปล่านะมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ
เอออย่างนี้อย่างนี้คือในในเรื่องนี้ผมเพิ่งทราบเมื่อวานนะครับนะก็ทราบกับคุณกันนะครับนะเอ่อก็เนื่องจากเป็นเรื่องเด็กนะครับนะก็มันก็จะเกี่ยวข้องกับเอ่อในหน้างานผมที่ชอบอยู่นะครับนะก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าในเรื่องนี้ก็เกิดจากความไม่มั่นใจนะของประชาชนนะครับนะของญาตินะของญาติของเอ่อทั้งญาติผู้เสียชีวิตทั้งญาติของลุงเองนะครับนะที่ไม่มั่นใจในการทำงานนะครับของเจ้าที่นะว่างั้นเถอะนะครับนะเอ่อเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยนะเอ่อคุณกันเนี่ยจึงติดต่อมาหาผมเมื่อวานนะครับนะเมื่อวานผมก็สอบถามในเบื้องต้นแล้วนะครับนะก็ทราบว่าได้มีการจับกุมตัวเด็กทั้งหมดห้าคนแล้วนะฮะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะแต่ว่าประเด็นที่สังคมกำลังสงสัยนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมลุงถึงรับสารภาพและการรับสารภาพเนี่ยทำไมถึงเป็นการ รับที่มันตรงกับข้อเท็จจริงทั้งหมดนะในเรื่องของการกระทำต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ผมก็ต้องไขความจริงให้ได้นะฮะว่า ใครผิดนะครับมีการ มีการจัดฉากหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยผมจะลงไปเองนะครับนะเมื่อช่วงเช้าก็สั่งสั่งชุดสืบสวนให้ลงไปแล้วนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะลงไปเองนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากทำความจริงให้ปรากฏนะครับนะถ้าตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีตำรวจนะครับนะแต่ถ้าตำรวจไม่เกี่ยวข้องก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะก็ทำง่ายๆนะครับส่วนเรื่องที่มีการถามว่าเอ๊ะ พฤติการของเด็กก็ต้องยอมรับว่าเด็กอายุขนาดนี้พฤติการเนี่ย มันเลวมากนะครับนะเออนะต้องเรียกว่าพฤติการมันมันเลวร้ายมากนะครับนะเป็นการฆ่าอย่างโหดเหี้ยมนะเออนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเหล่านี้ผมเองรับไม่ได้หรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับนะเพราะฉะนั้น ส่วนพ่อจะเกี่ยวข้องไหมพ่อเป็นตำรวจเกี่ยวข้องไหมเดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะลงไปดูเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะคุยกับผู้จัดการภาคเขานะผู้การจังหวัดนะแล้วลงไปดูแล้วเอาชุดสืบสวนส่วนกลางลงไปทำนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องทำความจริงให้ปรากฏไม่มีอะไรมากนอกจากการทำความจริงให้ปรากฏนะส่วนเรื่องอายุเด็กนะครับที่เมื่อวานมีข่าวหลายส่วนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอายุเด็กนะครับให้ลดต่ำลงมาอะไรต่างๆนะครับนะส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ขั้นตอนของกระบวนการของกฎหมายก็ต้องไปประชุมหลายฝ่ายนะครับเพราะอย่าลืมว่าอันนี้เป็นเพียงเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่วนนี้ เรื่องการแก้ไขอายุต่างเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องระยะยาวนะแต่เรื่องระยะสั้นเนี่ยนะครับก็คือคดีนี้นะต้องทำให้ เด็ดขาดทำให้ความจริงปรากฏนะทำอย่างตรงไปตรงมาทำด้วยความเป็นธรรมนะครับ
ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนเนี่ยค่ะมีมีจุดไหนที่มันดูแล้วน่าจะเป็นข้อบกพร่องที่ทำให้คดีนี้มันดู บิดเบี้ยวไปค่ะท่าน
คืออย่างนี้ผมเพิ่งทราบเมื่อคืนยังไม่ได้ดูรายละเอียดในสำนวนนะครับยังไม่ได้คุยกับใครเลยขณะนี้แต่ว่าถ้าดูถ้าฟังจากข้อมูลนะจากทางคุณกันเนี่ยนะครับก็เกิดจากความไม่ไว้วางใจไม่เชื่อถือไม่เชื่อมั่นนะครับในการทำงานว่า ทำไม ครั้งแรกเนี่ยทำไมถึงไปดำเนินคดีกับลุงนะครับแล้วทำไมกล้องวงจรปิด ถึงสื่อถึงไปเจอเองอะไรต่างๆนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวส่วนนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายผมลงไปแล้วก็จะทำความจริงให้ปรากฏนะครับนะเดี๋ยวต้องขอเวลาหน่อยนะครับ
อืม
ส่วน
เพราะผมเพิ่งทราบเมื่อวานนี้นะ
ส่วนลุงเปียกอะครับเราพยายามที่จะหาหน่วยงานส่วนกลางที่ไม่ใช่ตำรวจเข้าดูแลใช่ไหมครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนอ่าส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำให้ครบทั้งระบบนะครับนะส่วนลุงเปี๊ยกเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องคุยกับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะเพื่อจะให้สั่งไปยังพัฒนาสังคมจังหวัดนะเพื่อจะดูแลลุงเปี๊ยกต่อนะครับนะแต่ไม่ได้หมายว่าจะให้ลุงเปี๊ยกไปอยู่ในเซฟเฮาส์ไปอยู่ที่โรงพักต่างๆไม่ใช่นะครับนะอ่าเพราะก็มีสถานที่ที่ต้องต้องอยู่อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวลงไปแล้วจะเห็นภาพนะครับนะเพราะวันนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดในสำนวนการสอบสวนทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวก็ลงไปดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
อืม ดูแล้วเป็นขบวนการในการแก้วอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำแบบนี้ทำให้เอ่อถูกจับเป็นแพะหรือว่าทำมาให้มาเป็นพยานอะไรหรือเปล่า
นี่ไง ก็สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะที่จะเรียกศรัทธามาสู่ตำรวจนะครับนะเพราะวันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คุณกันไม่เชื่อมั่นเอ่อเนี่ยข้างหลังคุณกันก็เป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดก็ไม่เชื่อมั่นนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือตำรวจวันนี้ทุกที่อย่าว่าแต่สระแก้วนะผู้กำกับโรงพักทุกที่เนี่ยต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับแล้วก็ทำคดีอย่างตรงไปตรงมานะผิดคือผิดถูกคือถูกนะ ทำไม่ยากหรอกครับนะถ้าทำถ้าทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะวันนี้ก็ไม่ได้ตำหนิใครแต่ว่าต้องลงไปดูความจริงก่อนนะถ้าตำรวจผิดก็ต้องดำเนินคดีนะถ้าตำรวจเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีนะทำอย่างตรงไปตรงมาแล้วเดี๋ยวสังคมจะเห็นเองนะครับ
จะปกป้องกันเองไหมคะเพราะว่ามันมีเอ่อเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งนะเป็นพ่อของเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือวันนี้ก็ต้องเรียกว่าเออ คือผมเนี่ยก็ต้องเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านผบตรผมเองนะครับนะเอ่อเราจะไม่ปกป้องเอ่อตำรวจที่กระทำผิดนะครับนะคือตำรวจที่ทำผิดก็ต้องลงโทษเหมือนประชาชนธรรมดานะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อก็ต้องสองเท่าด้วยซ้ำเพราะเรามีวินัยอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อวันนี้เนื้อไหนร้ายต้องตัดทิ้งออกไปนะครับนะก็ต้องทำแบบนี้เพราะวันนี้จะไปปิดบังอะไรไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับมีทั้งโซเชียลมีเดียมีทั้งคุณกันมีทั้งโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับมันปิดบังอะไรไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะครับนะเห็นไหมครับกล้องวงจรปิดมันยังมีเลยนะครับเดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น
อืม
หน้าที่ตำรวจทุกคนก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะเหมือนกันนะครับเอ่อเอ่อคือเราจะไม่ปกป้องตำรวจที่ทำผิดนะครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะ
ขออนุญาตถามคุณย่าหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่า ยังไงความกังวลใจของเราทำไมเราถึงกลัว
ความกังวล ก็กลัวว่ายังไงล่ะก็เขาไม่เคยมาดูแลเลยในการงานอะไรที่เราทำงานศพอะไรเขาก็ไม่เคยมาแล้วความกังวลก็ว่า
อืม
กลัวไม่ได้ความยุติธรรม
อืม หมายถึงว่าตั้งแต่ลุงเปียกไปรับสารภาพเราเราเห็นความผิดปกติยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็ไม่ รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้ทำเขาไปรับทำไม
อืม มีใครบอกให้เขาไปพูดไหมคุณป้าคิดไหม
ก็ป้าก็สงสัยตรงนี้ว่าเขาไปรับทำไมเขาไม่ได้ทำ แล้วทำไมเขาไม่บอกกับตำรวจว่าเขาไม่ได้ทำ เออแล้วเขาไปทำทำไมเขาไปทำเพื่ออะไรหรือมีใครสั่งให้เขาทำ
อืม อืม แล้วตั้งแต่คุณลุงเปียกเขาได้รับปล่อยตัวได้เจอกันหรือยัง
ไม่เจอค่ะ
ได้ติดต่อหรือพูดคุย
ไม่ไม่ค่ะ
ไปรอหน้าเรือนจำไหม
ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไป
ไม่มีคนประสานให้ไปรอหน้าเรือนจำ
ไม่ไม่
อืมตอนนี้เราคิดว่าเขาอยู่กับใคร
ไม่รู้ค่ะ
แล้วศพของป้าบัวผันนี้จะเผาวันนี้ไหมครับหรือว่ายังไงหรือว่าจะเลื่อนไปไม่เป็นไร
ก็ยังไม่ได้เผาค่ะเพราะว่ายังไม่ได้ มีอะไรดีขึ้นเลยไม่มีอะไรเลย
อืม
ได้คุยกับรองผบแล้วเป็นยังไงบ้างครับสบาย
ก็รู้สึก สบายใจค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอขอบคุณนักข่าวทุกท่านนะคะที่ช่วย ครอบครัวของป้า ป้ามีกำลังใจจากนักข่าวและก็สื่อมวลชน ที่ไปช่วยเหลือในงานครั้งนี้ค่ะ
คุณป้าย้อนถามอีกทีหนึ่ง ไม่เชื่อว่าเขา
ตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันแหละว่าคนมันจะทำได้ขนาดนี้นะเหรอก็ต่างคนต่างไม่สมประกอบเหมือนกัน ก็คงจะมีตบตีกันมั่งเวลาเมาแต่คงจะไม่ทำทารุณขนาดนี้
อืม อืม ความแคลงใจอันนั้นก็คือเก็บไว้ในใจมาตลอดเลยเหรอะคะ
ใช่
อืมแล้วเคยไปเยี่ยมแล้วถามลุงเปียกไหมเอ้ยลุงเปียกไปทำเมียทำไมอะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะไม่ได้เคยไปเลยเพราะว่าตั้งแต่เขาอยู่เขากินด้วยกันแล้วก็ไม่เคยมาพามาบ้านเลยค่ะไม่รู้จักตะเปียกด้วย
อืม แล้วพอเราได้เห็นวงจรปิดเยาวชนห้าคนทำร้ายป้าบัวผันขนาดนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างคะ
ทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ทำใจไม่ได้
รู้สึกว่า รับไม่ได้
อืม
มันโหดเกินที่เราจะคิดไปถึง
เราอยากให้เขาได้รับโทษยังไงบ้างคะ
ให้ถึงที่สุดค่ะ
อืม อยากฝากถึงตำรวจยังไงเพราะว่าโอ้
วนอยู่ตรงนี้แหละ
อืม อยากบอกอยากฝากถึงตำรวจยังไงบ้าง
อยาก
ท่านรองอยู่ตรงนี้
อยากบอกว่า ก็หาความจริงให้มัน
พี่สาวลุงเปียกใช่ไหมคะ เป็น
ไม่พี่พี่สาวคนเสียชีวิต
พี่สาวป้าบัวผันอ๋อ อ๋อ
ต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับนะมันมันสังคมสงสัยอย่างนี้นะ
อืม
เอ่อไม่งั้นมันอยู่กันไม่ได้นะเออนะครับนะ
เพราะเพราะเพราะว่าคือคือ มันมันคือรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอยู่ที่ไหนแต่
คือตอนนี้พี่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนแต่เดี๋ยวพี่ต้องสั่งไง อ่าทั้งหมดนะเดี๋ยวอย่างนี้ผมลงไปดูเนี่ยไปดูหนึ่งสำนวนการสอบสวนนะฝ่ายสืบสวนวัตถุพยานต่างเดี๋ยวต้องไปดูทั้งหมดอ่ะนะเดี๋ยวมันจะเห็นความจริงร่องรอยอ่ะนะครับนะถ้าถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่ตรงมันจะมีร่องรอยปรากฏอยู่นะแต่ถ้าอะไรที่มันมันเป็นจริงก็เป็นจริงนะครับนะวันนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า เห็นไหมครับว่าป้าเขาต้องการอะไรความยุติธรรมนะครับวันนี้เราต้องให้ความยุติธรรมที่เขาเอื้อมถึงนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ความยุติธรรมเนี่ยเราไม่ต้องให้เขามามาหาเราต้องเอาความยุติธรรมเนี่ยไปให้เขาถึงมือนะเอาอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่านะ
กรณีของลุงเปียกเนี่ยทางตำรวจมีสิทธิ์ถ้าถามนะคะ
เอามา
มีมีมีสิทธิ์ที่จะนำ